ของขวัญชั้นแรกก็ได้แก่ป หนึ่ง นะคะป หนึ่ง ลุกขึ้นยืนทุกคนเลยค่ะ
เชิญครับปหนึ่งมาเข้าแถวหนึ่งแถว
ป หนึ่ง ถ้าไม่ขึ้นมาแสดงว่าสละสิทธิ์นะคะ
ฝั่งนี้ครับฝั่งครูกบครับ
ป หนึ่ง ไปหาครูกบเลย
แถวหนึ่งแถวนะครับ
ขอทีมงานช่วย หาของขวัญให้ด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่รางวัลพิเศษนะคะรางวัลพิเศษของเราจะอยู่ จะอยู่ถัดจากการแสดงอีกสี่การแสดงนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าเพิ่งไปแอบหลับหรือ หนีจากบริเวณนี้นะคะ ในระหว่างที่น้องๆกำลังจับฉลากอยู่นะคะ ขอนักแสดงที่จะแสดงในรายการถัดไปเตรียมตัวให้พร้อมนะคะบ้านนักมวย บ้านนักมวยเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ วันนี้จะมีการแสดงทั้งหมดแปดชุดเก้าชุดนะคะและก็จะมีการแสดงพิเศษจากคณะครูด้วยนะคะวันนี้
ฝาดีสุว่า แล้วก็หมูเด้ฝาดี
หาของขวัญไม่เจอนะคะ
เราไม่ได้ไปแล้ว แก้มันจะเป็นเหมือนกันนะ ดู เละเทะ แบก็ไม่ตัด โอ้ แล้วขึ้นมาปุ๊บ อย่างกาเป็นเลย ก็คิดว่าคนเมา
ขอเจ้าของหมายเลขแปดสิบขึ้นมามอบของขวัญให้กับ เก้าหน่อยค่ะ หมายเลขแปดสิบใครคะ อาครูพิมพาคะขึ้นมามอบขนมให้ก้าวหน่อยค่ะก้าวยืนรอแล้วค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอช่างภาพมาถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ ค่ะ ใครที่ได้รับของขวัญแล้วค่ะนะคะเชิญนั่งประจำที่ของตัวเองเลยค่ะ
嗯，好了，嗯嗯嗯，啊，OK 了，我我我很吵，好吧？
อย่าเพิ่งแก่นะคะอย่าเพิ่งแก่
到大概到晚上啊，八九点十点了，嗯，还有还有表演，对对对，好，OK，明天明天明天回去，嗯嗯嗯嗯，OK，拜拜。
ได้ครบหรือยังคะปหนึ่ง หมายเลขอะไรคะ
哦，sorry sorry。